ในถ้ำใต้ดินกลุ่มของโกคูได้มาพบกับโกฮัง คุริลิน หมายเลข สิบแปด และหมายเลข สิบเจ็ด เบจิต้าใช้โอกาสนี้ถามเซลว่าทำไมถึงไม่อยู่ที่นี่กับพวกเรา ปรากฏว่าเซลถูกนำกลับมาจากนรกโดยเทพปีศาจแห่งความตายชรูม ที่มาถึงพอดีเพื่อเข้าร่วมกลุ่มพร้อมกับเพื่อนปีศาจซันซ่าและปูติน ชรูมอธิบายว่าเซลให้ยืมมือเพื่อพยายามหยุดยั้งชาวไซย่าสวมหน้ากากสีแดงเข้มที่พยายามสานต่อโปรเจกต์มนุษยชาติเป็นศูนย์ เขาอธิบายเพิ่มเติมว่าหน้ากากชาวไซย่าหลอกฟิลโดยควบคุมเขาแทนและออกอาละวาดที่จบลงด้วยการทำลายล้างชีวิตมนุษย์ให้หมดสิ้นในช่วงเวลาต่างๆ ที่เดินทางข้ามเวลาซึ่งเขาวางแผนที่จะทำซ้ำในจักรวาลหลอกเช่นเดียวกับจักรวาลที่เจ็ด เบจิต้าแสดงความไม่ไว้วางใจเซลล์อย่างชัดเจนโดยมนุษย์ดัดแปลงไบโอบอกว่าเขาไม่มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือใครนอกเหนือจากปัญหาในปัจจุบันอย่างไรก็ตามภายในใจนั้นเซลล์ได้ตั้งปณิธานไว้ว่าเขาจะไม่กลับไปนรกง่ายๆหลังจากที่อยู่ที่นั่นมาเป็นเวลานานฮาร์ดอ่านใจเซลล์ได้แม้ว่าเขาจะตัดสินใจรักษาความตั้งใจของเซลล์ระหว่างกันก็ตาม เมื่อรู้ว่ากลุ่มนี้ต้องหยุดชาวไซย่าหน้ากากสีแดงเข้มโกฮังจึงถามพ่อเกี่ยวกับสัญชาตญาณสุดยอดแต่โกคูยังไม่เชี่ยวชาญในความสามารถนี้โกคูจึงหันไปหาเบจิต้าและถามว่าเขาปรับตัวเข้ากับพลังใหม่ได้แล้วหรือยังแต่จากปฏิกิริยาของเขาก็ชัดเจนว่ายังเช่นกัน ชรูมเสนอที่จะช่วยให้ทั้งสองเชี่ยวชาญในพลังของตัวเองจึงร่วมมือกับซันซ่าและปูตินพวกเขาสร้างลำแสงที่นำไปสู่สถานที่ซึ่งคล้ายกับห้องแห่งกาลเวลาไฮเปอร์โบลิก แต่มีภูตผีเพิ่มเติมซึ่งประกอบด้วยศัตรูที่เคยเผชิญหน้ามาก่อนเมื่อสงสัยว่าพวกเขาจะมีเวลาเพียงพอสำหรับสิ่งนี้หรือชรูมจึงบอกว่าพันธมิตรของพวกเรากำลังเดินทางไปเพื่อหยุดยั้งชาวไซย่าหน้ากากสีแดงเข้มโกคูและเบจิต้ามุ่งหน้าสู่แสงสว่างที่ซึ่งพวกเขาถูกส่งไปที่อื่นและพบว่าตัวเองถูกล้อมอย่างรวดเร็ว ที่เวสซิตี้ชาวไซย่าสวมหน้ากากสีแดงเข้มยืนอยู่บนยอดตึกประกาศว่าชีวิตมนุษย์ทั้งหมดในจักรวาลที่เจ็ดจะถูกกำจัดในไม่ช้าจู่ๆเขาก็ถูกนักรบในชุดดำซุ่มโจมตีซึ่งชกมาทางเขาแม้ว่าชาวไซย่าหน้ากากสีแดงเข้มจะสกัดกั้นไว้ได้ทันเวลาตัวร้ายแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าโรเซ่สองเพื่อดำเนินการต่อสู้ต่อไปเขาได้รวบรวมพลังงานจากความขัดแย้งเพื่อสร้างมนุษย์และหลังจากที่เติมจักรวาลหลอกด้วยมนุษย์เขาจะสามารถกวาดล้างมนุษย์ทั้งหมดได้ภายในทั้งสอง จักรวาลหลอกและจักรวาลที่เจ็ดเนื่องจากทั้งสองจักรวาลเชื่อมโยงกัน จากนั้นนักรบในชุดดำก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าซึ่งมีความคล้ายคลึงกับโกคู ชาวไซย่าหน้ากากแดงตกตะลึงถามว่าเขาเป็นใคร แม้ว่านักรบในชุดดำจะบอกว่าเขาละทิ้งชื่อไปนานแล้ว และพุ่งเข้าสู่สนามรบ กลับมาที่ถ้ำโกฮังและคนอื่นๆสัมผัสได้ถึงการต่อสู้ในปัจจุบันและฮาร์ดแนะนำให้เราไปช่วย อย่างไรก็ตาม ดร ดับเบิลยู ก็ได้ปรากฏตัวพร้อมกับโบแจ็คและซูเปอร์สิบเจ็ดและสาบานว่าจะกำจัดกลุ่มนี้ จากนั้น ดร ดับเบิลยู ก็ประกาศตัวตนที่แท้จริงของเขาในชื่อ ดรวิลโล และแปลงร่างเป็นร่างที่แท้จริง ผิวหนังอินทรีจะลอกออกและเผยเห็นร่างไซเบอร์เนติกใหม่ที่เพรียวบางอยู่ข้างใน โกฮังตัดสินใจที่จะลุยออกไป แต่ถูกทำลายผ่านผนังถ้ำ โกฮังแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าเพื่อสู้ต่อไป ในขณะที่ฉากตัดไปที่การต่อสู้ต่อเนื่องระหว่างชาวไซย่าหน้ากากสีแดงเข้มและนักรบในชุดดำ ทั้งสองต่อสู้กันในและรอบๆเมือง โดยชาวไซย่าหน้ากากแดงดูเหมือนจะมีพลังเหนือกว่า หลังจากกระแทกนักรบในชุดดำผ่านอาคารหลายหลัง เขาตัดสินใจแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าโรเซ่สามและด้วยการระเบิดพลังงานครั้งยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียวก็ทำให้คู่ต่อสู้ล้มลง นักรบชุดดำพยายามลุกขึ้นยืนในขณะที่ชาวไซย่าหน้ากากแดงเข้มเข้ามาเพื่อฆ่าทิ้ง แต่ก่อนที่เขาจะทำได้โกคูและเบจิต้าก็โผล่ออกมาอีกครั้ง ในขณะที่โกฮังเอาชนะดรวีโลคู่ชาวไซย่าเดินทางไปยังเวสซิตี้อย่างรวดเร็ว โดยที่โกคูอยู่ในสถานะสัญชาตญาณสุดยอดแบบสมบูรณ์ และเบจิต้าในสถานะซุปเปอร์ไซย่าก็อดซุปเปอร์ไซย่าที่ถูกควบคุมโดยเบอร์เซิร์ก ชาวไซย่าหน้ากากแดงที่โกรธเกรี้ยวบอกว่าการต่อสู้ของเรานั้นไร้จุดหมาย โดยโกคูโต้กลับว่าเราจะไม่รู้เรื่องนั้น เว้นแต่จะลองดู